มา ประเด็นวันนี้นะครับก็ อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเห็นผมเป็น tech blogger ใช่ไหมทำงานด้าน IT มาเป็น 10 ปีก็เรียนจบ com sci มาชอบคอมตั้งแต่ป .4 เคยใช้คอมตั้งแต่แบบสมัยพิมพ์เป็น DOS จนโตมาอะไรแบบชีวิตไฮเทคมาก gadget เยอะมากแต่จะบอกว่า ผมไม่เคยใช้ดิจิตอลทีวีมาก่อนเลยในชีวิต นี่พูดจริงๆ คือ สมัยก่อนอะเราก็ ดูทีวีแบบยุคเก่าใช่ไหมตอนอยู่ต่างจังหวัดบุรีรัมย์อย่างเงี้ยก็เป็นสายอากาศที่ต่อไปบนหลังคาเสียบกับพวก เสาอากาศใช่ไหมแล้วก็ต่อเข้าทีวี พอเข้ามาอยู่กรุงเทพปุ๊บมันก็ตามยุคสมัยอะเราก็อยู่หอใช้เน็ตดูทีวีผ่านเน็ตไม่ได้มีทีวีไม่มีอะไรดูพอมันเป็นยุคของดิจิตอลทีวีอ่ะผมก็เลยไม่เคยได้สัมผัสมันเลย ก็จนกระทั่งว่าวันเนี้ย ทาง iConnex เขาส่งทีวีดิจิตอลมาให้ลองเล่นดูนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าทีวีดิจิตอลในปี 2022 เขาไปถึงไหนกันแล้วไปดูกัน ถ้าดูหน้ากล่องเนี่ยจะเห็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจเลยก็คือว่าเขาเขียนเน้นย้ำไปนะว่า เป็นกล่องทีวีดิจิตอลที่ผลิตในไทย ผลิตในไทยด้วยซึ่งตรงนี้แหละคนก็อาจจะมองว่าผลิตในไทยมันดีหรือเปล่าหรือยังไงนะแต่ว่าผมไปหาข้อมูลมาละ เขาผลิตในไทยและก็ผ่านมาตรฐานของหน่วยงานต่างๆในไทยมาเรียบร้อยนะครับก็เอาง่ายว่า ก็ไว้ใจได้นะแล้วก็หน้ากล่องเขาบอกว่ารับประกัน2ปีแต่ ก็นั่นแหละไปหาข้อมูลมาละเขาบอกว่าถ้าซื้อภายในปี 2565 เนี่ยเขาขยายระยะเวลารับประกันให้เป็น 5 ปีด้วยนะ มาดูกัน ในกล่องเนี่ยจริงๆก็เป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะก็มีสายตัว AV ตัวนี้ เผื่อบ้านใครยังใช้อยู่หรือว่าเอาต่อแยกไปใส่พวกตัว soundbar นะ แล้วก็มี HDMI มาให้ มีตัวอะแดปเตอร์มีตัว กล่อง iConnex แล้วก็ อะไรอีกล่ะอ๋อรีโมทใช่ต้องมีรีโมทสินะนี่ ตัวนี้ ทีนี้มาสำรวจตัวเครื่องดีกว่าเมื่อกี้ลืมบอกไปเลยว่าราคาเนี่ยอยู่ที่599 บาทนะครับแต่ว่ามีโค้ดลด 10% นะถ้ากรอกโค้ดว่า happy10 คุณได้ลด 10% เดี๋ยวแปะลิงก์ให้ว่าต้องไปกรอกที่เว็บไหนยังไงนะครับ ตัวกล่องเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างเบาเลย คือ มันเป็นข้อดีนะเอาจริงๆอ่ะพอมันเบาเนี่ยมันทำให้มันสามารถติดตั้งหรือจัดวางได้ง่ายถ้าคุณเป็นร้านค้าร้านอาหาร คุณก็ไปวางหรือว่ามัดเชือกห้อยยังไหวเลยคือมันเบาจริงๆนะ ถ้าเกิดอยู่ที่บ้านเนี่ยก็วางไว้บนโต๊ะไม้หรือว่าใครที่อยู่หอเนี่ยเป็นโต๊ะที่แบบ ราคาประหยัดอ่ะมันก็สามารถวางได้ไม่ต้องกลัวว่าโต๊ะมันจะแอ่นอะไรนะ ด้านหน้ามีแค่ปุ่ม power เปิดปิด แล้วก็ปุ่มเปลี่ยนช่อง ตรงนี้เป็นจอแสดงผล ด้านหลังก็ จริงๆมันเข้าใจได้ง่ายนะ ไม่ได้ยากเลยเอาเมื่อกี้ลืมบอกข้างหน้ามีช่องแฟลชไดรฟ์ด้วยนะ ด้านหลังก็จะมีช่องสลับเสียบสายอากาศ เข้าแล้วก็ออกไปที่ทีวี หรือว่าถ้าไม่เสียบสายอากาศที่ทีวี คุณจะเสียบเป็น HDMI ก็ได้ เป็น AV ก็ได้ ถ้าถามเหตุผลกับผมว่าทำไมต้องใช้ทีวีดิจิตอลใช่ไหม ง่ายๆเลย มันติดตั้งง่าย ไม่มีค่าเน็ต ไม่ต้องกังวลค่ารายเดือน คุณจ่าย 599 บาท จบเลยนะ ก็ อ่ะ อันนี้เสียบสายอากาศไปก่อนช่องนี้ อ่ะ แล้วก็ตามด้วย สาย HDMI แล้วกัน ผมขอต่อไป HDMI แล้วก็ เป็น สายอะแดปเตอร์ ถ้าดูหน้ากล่องก็จะเห็นว่าเขามีหน้าจอแสดงผลนะ ในกล้องเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชัดแต่จริงๆมันชัดนะ เขาจะเป็นการบอกช่องแล้วก็บอกสถานะ ต่างๆในการทำงานนะครับ พอเข้ามาเนี่ยสิ่งแรกที่ผมอยากให้ทำก็คือการเข้ามาตั้งค่า แล้วก็เห็นว่าเขามีเมนูภาษาไทย เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาผลิตในไทยใช่ไหม ก็แน่นอนแหละต้องมีเมนูภาษาไทยเพื่อให้เราใช้การกันได้ง่าย ๆ นะ สิ่งแรกที่อยากให้ทำก็คือการเข้ามาตั้งค่าสแกนตัวช่องก่อนนะ วิธีก็ง่ายๆ มาถึงปุ๊บกด ค้นหาอัตโนมัติ เขาก็จะทำการค้นหาช่องให้ เราก็แค่วางมือแล้วก็นั่งรอ ระหว่างรอเราก็หาน้ำหาอะไรมากินได้นะครับ คลิปนี้มีโลโก้ True แต่ว่า ไม่ได้สปอนเซอร์คลิปนี้นะ แต่ถ้าเกิด True จะสปอนเซอร์ก็ยินดีครับ <sighs> พอใจละ ระหว่างที่รอผมอยากให้ดูรีโมทก่อนนะครับ ก็จะเห็นว่า มันเป็น layout ที่ค่อนข้างมาตรฐานทั่วไปเข้าใจได้ไม่ยากนะ มีตัวเลขช่อง มีการกดเลื่อนซ้ายขวาปรับช่อง แล้วก็ปรับเสียงได้นะครับ มีปุ่มเมนู มีปุ่ม เขาเรียกอะไรนะ เป็นปุ่มช่องโปรดอ่ะ แล้วก็จริงๆเขามีเรื่องของการบันทึก record รายการไว้ดูย้อนหลังได้ด้วยนะ เดี๋ยวมาดูกันอีกที สิ่งหนึ่งที่ผม รู้สึกได้ก็คือว่ามันเป็นอารมณ์ที่ว่าเรา เคยรู้สึกเมื่อตอนดูทีวีแบบ ใช้เสาอากาศอ่ะ คือมันเปลี่ยนช่องเร็วมาก กดปุ๊บเปลี่ยนปั๊บ อ่ะ มันไม่เหมือนการที่ว่าดูทีวีผ่านเน็ตอ่ะ ที่แบบต้องรอโหลดสักพักหนึ่งอันนี้กดปุ๊บ อ่ะ เปลี่ยน อีกอันนึงที่เป็นนิสัยส่วนตัวนะครับ ก็คือว่า ผม subscribe พวกทีวี on demand เยอะแยะเลย พวก Netflix อะไรอะ HBO Go Disney Plus อะไรเยอะแยะมากมาย YouTube ก็มีนะ แต่ว่าเวลาทำงานอะผมชอบเปิดเป็นทีวีช่องธรรมดาอย่างนี้มากกว่า เพราะว่ามันไหลไปเรื่อยแล้วเราไม่ต้องโฟกัสมาก แล้วก็มีการมัดรวมนะ ก็เที่ยงๆก็ดูข่าวได้ เช้าก็ดูข่าวเย็นดูข่าว สายๆบ่ายๆก็ดูรายการ Variety ดูอะไรกันไปนะครับ ก็ สบายๆไม่ต้องคิดมาก ก็ทำงานไปได้ แล้วก็เปิดทีวีเป็นเพื่อนได้ นั่นแหละ ผมชอบอย่างนั้น ถัดมาที่อยากให้ดูนะครับ ก็คือเราสามารถดูผังรายการได้ด้วย ดูล่วงหน้าได้สูงสุด 7 วันนะครับ ก็จะได้รู้ว่า รายการที่เราชอบเนี่ยมาเมื่อไหร่ จะได้เตรียมตัวเคลียร์เวลามานั่งดูได้ แล้วก็ เราสามารถดูข้อมูลด้วยนะในเชิงเทคนิค เกิดคุณอยากรู้อะไรที่มันแบบเป็นเทคนิคอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมก็จะมีบอกเป็นพวกความถี่ bandwidth หรืออย่างพวกความแรงคุณภาพของสัญญาณอะไรอย่างเงี้ย ก็เผื่อเป็นให้ช่างเอาไปวิเคราะห์แก้ไขปัญหาได้นะครับ ถัดมาก็เป็นเรื่องของคำบรรยายนะครับ ก็ถ้าเกิดช่องไหนที่รองรับ คำบรรยายเนี่ยก็สามารถเปิดใช้งานภาษาไทยได้ แล้วก็สามารถเลือกเสียงได้ด้วยว่าจะให้เป็นเสียงไทยหรือว่าเสียงต้นฉบับนะครับ ทีนี้ในส่วนที่ Advanced ขึ้นมานะก็คือเรื่องของ USB เดี๋ยวผมใช้ให้ดูดีกว่า เดี๋ยวลองเสียบ USB นะครับ เสร็จแล้วให้กดปุ่ม USB บนรีโมท ก็จะเห็นว่า iConnex เนี่ยเขารองรับการเล่นไฟล์เพลง ภาพถ่าย แล้วก็พวกคลิปวิดีโอได้นะครับ ก็ในกรณีที่ว่าเผื่อเราไปหาพวกญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีการถ่ายคลิปเก็บไว้ดูเนี่ย ก็จะได้เอามาดูในจอใหญ่ดูในทีวีได้ง่ายๆ เอาไฟล์มาลงแล้วก็เปิดดูได้เลยนะครับ ส่วนเมนูขวาสุดที่เป็น PVR เมื่อกี้นะครับ ก็ถ้าเป็นภาษาไทยง่ายๆ ก็คือว่าเป็นการบันทึกรายการไว้ดูย้อนหลังนะ ก็ทำได้ง่ายๆด้วยการกดที่รีโมทเลย เขาจะมีปุ่มตรงนี้ นี่ปุ่มแดงๆเนี่ยเขียนว่าอัดรายการ ให้ไปตรงที่รายการที่เราต้องการบันทึกนะ เดี๋ยวผมขอหาตัวอย่างก่อน นี่ผมจะโดน แบนลิขสิทธิ์ปะเนี่ย สมมุติว่าไปช่องนี้ พออยาก record ปุ๊บ กดเลยนะครับ กดบนรีโมท ก็จะเห็นว่ามุมบนซ้ายก็จะมีเป็น สัญลักษณ์บอกว่าทำการ record อยู่นะ ถ้าจะหยุดตอนไหนก็กดปุ่ม stop ได้เลย บนรีโมทก็มีนะครับ กดเข้าไป อยากยกเลิกใช่ไหม โอเค แล้ววิธีการดูย้อนหลังนะ ง่ายสุดเลยคือกดที่ปุ่มสีแดงตรงนี้ PVR กดปุ๊บก็จะเห็นว่าเนี่ยมีไฟล์ที่เรา record นะครับ ผม record ตัว ช่อง 8 ไว้ แล้วก็มีช่อง TNN เนี่ยอยากดูก็กดตัวอย่างดูได้ นี่เอาจริงๆทีวีดิจิตอลมันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่นะ มันก็มีมาหลายปีละ แต่ว่า ผมก็ยังมองว่ามันมีประโยชน์ โดยเฉพาะยุคนี้ยุคที่แบบคนเริ่มรัดเข็มขัดประหยัดเงินกัน หรืออย่างเช่นคนที่อยู่หอพักเนี่ย ก็อาจจะไม่มีเน็ต หรือว่าอาจจะอยากประหยัดค่าเน็ต ไม่อยากใช้เน็ตใช่ไหม save cost ลงมา ก็สามารถใช้หนวดกุ้งได้เหมือนกัน ในกรณีที่ว่าทางหอพักไม่ได้มีตัวสายอากาศติดมาให้ในห้องนะครับคำถามก็คือกล่องทีวีดิจิตอลเนี่ย มันก็น่าจะมีตัวเลือกหลากหลายนะทำไมต้องเป็น iConnex คำตอบคือเขาส่งมาให้ลอง ล้อเล่น ไม่ใช่ คือเอาง่ายๆว่าราคามันอยู่ที่ 599 บาท ซึ่งไม่สูงเกินไปนะครับ แล้วก็มีส่วนลด 10% ถ้ากรอกโค้ด happy10 ในลิงก์นะ เดี๋ยวส่งลิงก์ให้นะ อยู่ในคอมเมนต์ เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ อันนี้เขาโปรโมทเยอะมากเลย ก็คือถ้าเกิดซื้อภายในปี 2565 นี้เนี่ย คุณมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลมูลค่า 100,000 บาทด้วย อ่ะ อันนี้ก็เลยทำให้มันเป็นตัวดึงดูดแล้วกัน ทำให้เรารู้สึกว่าอยากซื้อรุ่นนี้มากขึ้น ลืมบอกไปอีกเรื่องก็คือตัว iConnex เนี่ยเขาเป็นกล่องทีวีดิจิตอลที่ประหยัดไฟมากๆ ใช้พลังงานต่ำกว่า 6 วัตต์นะ ฉะนั้นมันก็ทำให้เรากล้าเปิดใช้ไว้ง่าย วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมให้กำลังใจเราด้วยการกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย